ยังไงอ่ะ
เนี่ยแกตายแน่ซะไอ้กระจอกเว้ยฮ่าฮ่าฮ่าแกต้องนอนล่ำม่วง
ก็ได้สิ
ได้แล้วไงต่อล่ะ โอ้โหไข่ฉัน
เฮ้ยดูมาตกไปแล้วนะ เออแล้วอ่ะ
ชนก็ได้
อย่าไปขอฉัน
ฮะน่าสมเพชจริงแกโดนต่อยฉัน ฉันมีแจ็คแพ็คแล้วว่าไอ้โง่
พูดมากอ่ะต่อยก็ได้ นี่แน่
โอ้หมื่นหัวอ่ะหมื่นหัว เฮ้ยอะไรอ่ะ
พูดมากแกจะต้องโดนตายแน่ มีที่สุดปลาย
น่าสมเพชว่ะ
อ๋อไม่จะต้องบ้าผาเลยอ่ะ คือเรามาได้อ่ะ
แกรู้ไหมว่าแกจะต้องตายเดี๋ยวนี้แหละ แกจะต้องยิงนะแก ดูสินอนเองไหมจะเอาเน็กชีตมา
หยุดได้แล้วอ่ะ อย่าไม่ไม่ไม่
ให้เป็น ชิ้นๆเลย ชีตของฉันของข้าแล้ว ฮ่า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  ชีตของฉันจะเป็นพลังงานของฉันฮ่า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  พลังของข้า
สวัสดีครับวันนี้เพิ่งจะทำตั้งแต่ที่ 2 แล้วครับตอนนี้ผม EP 2 จบลงไปแล้วครับ ซึ่งจริงๆ ก็ใช้งานมานานมากๆครับผู้ชมงั้นใครที่กดแชร์กดไลค์แล้วกดติดตามด้วยนะครับเอาล่ะไปแล้วครับบ๊ายบาย